นะครับจอนเมืองขอนระษ นีเป็นวันที่26เดือนพฤศจิกายนอน2 5ารจที่ข้าพเจ้านายอักชัยนิพันขอถวายเสียงสวดสาธยาพระสูตรพระปริศและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจาริยะ บูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสติจดจ่อในอัการะพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องยืดถึอ จักรวาลสุอัตราคัจฉันตุเทวตาสัทธมังมุิราคัตฉะสุนันตุสเกกาเมจัโรเปกิลิสิคราตเปจัตตาลิเควิมาเนีตีเปรเะเตจักาเมคาตารุวนาคาเนเคหะวัตุมเหิเกเตภุมมาจายันตุเทวาจลาธาลวิสเมยคันฉัปปนาคา สัตตสิเกยังมุนิระวัจรังสาตะโอมีสุนันตุธรรมมัสสวนรกาโลอายมพระทันตาธรรมมัสสวนรกาโลอายมพระทันตาธรรมมัสสวนรกาโลอายมพระทันตานะโมตัสัะวะโตอวหน้าโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสัะวะโตอวหน้าโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสัะวะโตอวหน้าโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสะระนังคัจฉามิธรรมังสะระนังคัจฉามิสังขังสะระนังคัจฉามิทุติยมปิพุทธังสะระนังคัจฉามิทุติยมปิธรรมังสะระนังคัจฉามิทุติยมปิสังขังสะระนังคัจฉามิตติยมปิพุทธังสะระนังคัจฉามิตติยมปิธรรมังสะระนังคัจฉามิตาติยมปิสังขังสะระนังคัจฉามิณติเมสะระนังอันยังพุทโธเมสะระนังวะรังเอเตนะสัจจวัจเจนะโสติเม โหมดุสัพพธาลัทธิเมสรนังอัญยังธรรมโมเมสรนังวะรังเอเตนะสัจจวัฒเชนะโสติเมโหตุสัพพธาลัทธิเมสรนังอัญยังสังโฆเมสรนังวะรังเอเตนะสัจจวัฒเชนะโสติเมโหตุสัพพธาเอวัเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกัปปิละวัตจุสมิงมหาวเน มหาตาภิกุสังเคนะสัททิงปัญจะป,ปัญจะมะเตหิพิกุสะเตหิสัเพเทวะอระหันเตหิทัสหิจะโลกทาตูหิเทวตาเยปุยเยนะสันนิปฏิตาโหติพระขวันตังทัศนาลังพิกุสังขัขนจะอัตโข จะตุนังสุทธาวาสกานิยานังเทวานังเอตตะโธอสยังโคมัควาสักเกสสักเกสุพิหรารติกับปลาวัตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเทนะสัตติงปัญจะมะเตหิภิกขุสเตหิสเพทเทวะอรหังเตหิ ท้าสาเหตุจะโลกธาตุหิทุหิเจวตาเยปุเยนะสันติปะตะตาหวนติพระควันตังทัศนายะภิกุสังคัญจะยันโนณปะมะยัมปิเยนะพระควาเตลุป,ปะสังกะเมยามะ อุปสังกามิตวาพะควะโตสันติเกปัเกจเจจะคาถาพาเสยยามาติอัตโคตาเทวตาเสยยะถาปินามะระละวาปุริโสสัมมันชิตังวาพาทังปะสาเรยยะปะสาริตังวาพาทังสัมมินเฉยะอาวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุ อันตราธิตาพระขาวโตปุริโตปาปุระหังสุอัตโขตาเทวตาพระเข็มพระขาวันตังอภิวาเทตวาเอกะมันตังอัถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาพระขวาวโตสันเติเกอีมังคาถังอภาสิ มหามหาสมโยปะวะนัสมิเทวกายาสมาคตาอาคตัมหะอิมังธรรมะสมะยังทักกิตาเยวะอป,ปาราชิตะสังคันติอัตโคอปะอัตโคอ,อ,อ,อป,ปาราเทวตาปะขวะโตสันติเจอิมังคาถังอภาสิตัตตราภิกขาโวสมา พะหังสุจิตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารถีวะเมตานิฆะเหตวาอินทริยานิรักขันติปันติตาติอัตโขอ,อัป,ปราเทวตาพระคววภีสันติเกอิมังพาถังอภาสีเชตวาขีลังเชตวาปะศีสะปะสีขังอินทะขีลังโอหัส โอหัจจะมะเนชาเตจะรันติสุทาวิมลาจักขุมาตาสุทันตาสุสูนานาคาติอัจโคอัป,ปราเทวตาพระวโตสันติเกอิมังคาถังอาอาาสิเยเกจิพุทธังสารังพะตาเสนะเตขะนิสันติอปายภูมิ ปหายะมนุสังเทสังเทหังเทวกายังบาริปูเรนสันตีติอัตโขปควาปิปิขูอามันเตสิเยปูเยะพิกขเวทสัสสุโลกะทาตูสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัศลายะพิกขุสังคันจะเยวะเต พิกาเวอาแหงสูงอติตะมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพระขวัญตานังเอตะปะระ มาเยวะเทวตาสันติปตาอาเหสุงเสยยะถาปิไมหังอัตระหิเยปิเตภิกขเวพวะวสันติอนาคตะมัทธานังอระหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะขวันตานังเอตระมาเยวะเทว,วตาสันติสันนิปติตาพระวิสันติเสยยะถาปิไมหังเอตระหิอาจิต ยิตสามีพิกเวเทวกายานังนามานิจิตตยิตสามิพิกขเวเทว,วกายานังนามานิเทศส,สามิพิกเวเทว,วกายานังนามานิกังสุนาทะสาธุก,กังมนสิกโรทะอาศิษสามิตี เอวัมพันเตติโขเตพิโขพระควโตปัจจโสสูงกว่าเอตะทโวจะสีโลกมนุษย์กัสามิยัตหุมมาตทัทศิตาเยสิตาสิริครังปฏิตัตตาสมาจิตสมาเหตตาปุปุปุถุ สีหาวะสันดีนาโลมะทังสาภิสัมพุทโนโอทาตามะนัะสาสุสุธาวิปสัสสนะมะนาวิลาพโยปัญจะสะเตยัตาวาวเนกาปิละวัทเวตะโตอมันตะยิสัทถาสาวะเกส สาสะเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาทภพิขโวเตจะอาปะ,ปะมะกะรุงจุตตวาพุทธสสะสารังเตสังเตสัมมาเตสัมปาตุระหุยานังอมนุษสานะทัศนังอเปเกสตะมัดทักุง สหัสังอัฐสัตรตริงสัต,ตังเอเกสหัสานังอะมะลุศามอะอมลุสานะมัทธสูงอเปเกนันทะมัทธกุงติสาสภาปุกาอาหง ตันจสพังอภินยายะวะวัคคิตวานะจักขุมาตะโตอมันตะยิสัทถาสาวเกศาสเนระเตเทวตากายาอภิกันตาเตวิชธาพิขโวเยโวหังกิตติสัมมิกิตตมิคิรายิอนุปุพพสโสสัตตะสห หัสสาวะยะขาภุมมากาปิละวัถวาอิทิมันโตชุติมันโตว,วันละวันโตยะสัตสิโนโมทมาลนาะอภิกาโมงพิขูลังสะนิติงวะหลังชะสะชะสะหัตสาเหมะวะตายกขานานาตะว,วันนิโน,โนอิทธิมันตาชุติมันโตว,วันละวันโตยะสัสิโน โมทะมานาอภิกาโมภุงพิกขูนัตสะนิติงวนังสาตาคิราติสหัสสายักษานานัตตะวันนิโนอติติมันโตยุติมันโต,ว,นตว,วันละมันโตยะสัตติโนโมทะมานาอภิกาโมภุงิกขูนังสาวิติงวนังอิเจเตโสรสระสหัสสา ยักขานานัตตะวนิโนอิธิมันโตชุติมันโตวันละวันโตยักษัสิโนโมทะมาลาอภิกามุงพิขูนางสามิติงวะนางเวสามิตตาปัญจตาปัญจสตายักขานานตตะวนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันละวันโตยักสัสิโนมหะมาลาอภิกามุงพิภูนาง สัมมิติงวัดเราภุมพีโรราชคะหิโตเวปุสัตสะนิเวสนังเิโยนังสัตหะสตะสะหัดสังยักขานังปะอิลุภาลติภุมพิโรราชคะ,ะหิโตษษษษษษสโสปาคะ,ะ,ะ,ะสัมมิติงวะนัง ภริมันจะหิสังราชาทะตทรัสโถปัสาสติคันทัพพานังอาทิปติมหาราชายาสัตชิโสปุตตาปิตัสสะพะหาโวอินทะนามามหาภลาอิทต,ติมันโตชุกิมันโตวันละวันโตยสัสตชิโนโม,ม,มทะมานาอภิกามุงพิขูนังสะนิติงวัง ทักขินันจะที่สังราชาวิรุณหัวตปะสาส,สติปุมพันธานังอาทิปติมหาราชายะสัตส,สิโสบุตตาปิตัสสะพระหวอินทะนามามหาพราอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันละมันโตยะสัตส,สิโนโมทมานาอภิกามุง พิขูนังสามิจิง่าลังปัจจิมันจะที่สังราชาวิรูปโขภาษาสตินาคา,านังอาธิปตมหาราชายะสัตสิโสปุตตาปิตัสะพระหะโวอินทะนามามหัพลา อิติมันโตชุติมันโตว,วันนะวันโตยะสัตสีโนโมทมาลาอาภิกามุงพิกุนังสนิติงวะรังเอวะนังอุตตะรันจะเหตสังราชากุเวโรตปะสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายะสัตสีโสปุตตาปิตัสสะพระหโวอินทะนามามหาภะลา อติติมันโตจุติมันโตวันละวันโตยะสัจสิโนโมโทะมานาอภิกามุงภิกขุนางสม,มิติงวารังปุริมะทิสังทัตารัโถทักขิเนนะวิรุณหะโกปัจจิเมนะวิรูปะโขกุเบโรอุตรตรังทิสังจัตาโรเตมหาราชาสมันตาจตโุโรทิสา ทัตทันละมาลาอัทถังสุวเนกาปิละวัทเวเตสังมายาวิโนทาษาอากูวันจะวิภาสถามายากุเวนตุเวนตุเวเตนทุวิภูจะวิจุโตสหจันทะโนกามาเสษโถจะกิน,นุทันทุนท นิคันธุจะปะนาโทโอปะมันโยจะเทวะสุโตจะมาตะติจิตะเสโสจะคันทพโพมะละโลราชาชะโนสะโพอาภูปัญจะสิโขเจวติมหะติมภะรูสิสุริยะวัชาสาเตเตจันเยจะราชาโนคันทพพาสห ราชุพิโมทะมาลาอภิกามุงพิขูนังสามิติงวนังอัฐาภูนาภสสาลาคาเวสาลาจสหาตักชกากรรมพระรัศตราอาโู